ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผม วันนี้เราเข้ามาแจก ID กันอีกแล้วครับผมเลเวล 1,000 นะครับผมนะเป็นตัวผู้หญิงนะ นะทุกคนนะก็ผมไม่มีอะไรมากมายอะไรนะครับก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็จะไปสุ่มผลโชว์สักหนึ่งรอบได้ไหมเอ่ย นะครับไปสุ่มผมโชว์สักหนึ่งรอบได้ไหมแล้วตอนนี้ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย นะครับผมอ่ะมีอะไรบ้างมาดูกันครับผม อ่ะนี่ครับผมพลังก็คือพลังโจมตีระยะประชิดแม็กนะครับหรือ 2,300 นั่นเองนะครับพลังป้องกัน700นะยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าสามารถ refresh ค่าพลังได้นะครับโดยที่เอาโค้ดมาแล้วก็รีค่าพลังเอาเองนะครับ อ่ะแล้วก็ เงินม่วงไม่มีครับเงินสีเขียวก็1,200,000นะครับผมส่วนเลเวลก็ 1,000 นะครับยังมีคูณ2ให้เล่นอยู่นะครับโอเคครับแล้วก็มีหมัดนะครับเป็นเท้านะทุกคนเนาะ แล้วก็มีผลนะครับผมมืดนะครับผมอ่ะหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอะไรหรือเปล่าอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะเคียวอ่ะเนี่ยมันคือเนี่ยแง่งๆนะครับแล้วก็มีหมวกนะ นี่นะครับหมวกโอเคนะผมขออนุญาตนะครับหาก่อนหาเรือก่อนที่จะแจกรหัสนะครับหาเรือแป๊บหนึ่ง นั่นไง เจอแล้วทุกคน ผมจะไปยังไงอ่ะ ผมเจอเรือแล้วผมเจอเรือแล้ว นะครับผม ผมเจอเรือแล้วครับผมจะไปสุ่มผลโชว์คนดูสักรอบหนึ่งก่อนละกันนะครับ จะได้ตึงๆกันไปเลยนะครับ อ่ะ นับมันอยู่ตรงนู้นเด้อ นะครับผมไปเราไปสุ่มกันดีกว่า คิดว่าผมจะได้ผลอะไรผลพระบ้าล่ะรอบนี้ ตึงๆเลยไหมเอาแบบผลพระโชว์คนดูเลยได้ไหม <laughs> ไม่งั้นก็พี่แบงก์ก็โหดเกินดังนั้นอ่ะใช่ไหม นะครับผมมา ใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อนะครับผมยิ่งคนดูเยอะนะครับยิ่งคนกดไลค์เยอะคอมเมนต์เยอะนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะ นะเพราะว่าช่องเราแจกรหัสกันทุกวันนะครับผม นะครับผมแต่วันนี้นะครับแจก2รหัสเลยนะครับโคตรตึงนะฮะถือว่าทำตามคำขอละกันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเร็วๆนี้ ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์เนี่ยมีการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดการฟาร์มเลเวลนะครับแล้วก็แจกนะครับแจกรหัสท้ายไลฟ์ด้วยนะครับท้ายไลฟ์ก่อนลง stream นะครับทุกคน อ่ะบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับระบบการเติม Robux นะครับเกม game pass เติม item เติมผลนะครับผมรับเติมเหมือนกันครับผมไม่ต้องกลัวครับผมเติมแบบตึงๆนะครับผมสามารถมาใช้กันได้นะครับใช้บริการกันได้นะครับผม ถือว่าเยี่ยมไปเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมากันต่อครับผมไป ราคาถูกที่สุดแล้วครับ rate 6นะทุกคนนะ rate 6 rate 5นะ อ่ะโอเคครับผม มาเลยมาเลยสุ่มผลมาเว้ยมาเว้ยปรับเข้าให้โอ้โหกิโลใช่ไหมมันคือผลกิโลใช่ไหมเนี่ยโคตรจะเกลือเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่เป็นไรเราไปดูกันดีกว่านะครับผม มาดูซิว่า เรามีอะไรบ้างนะครับผมมา อันหนึ่งนะผมเริ่มปิดเพลง โอเคมา นี่ไงผลกิโลเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะนะครับผมไม่เป็นไรเราไม่ save เนาะแล้วก็มีผล400,000นะ FD 1000นี่เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีผลนะครับผม ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมา แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อเลยครับทุกคน นะครับผมดีหรือเปล่า โอเคครับประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยละกันเดี๋ยวผมเอารหัสให้สักครู่เดียวครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ พี่เอารหัสให้สักครู่เดียว จะได้เอาไปเล่นกันเลยตึงๆนะครับผม อ่ะทุกคนพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมหรือยัง มาถ้าพร้อมแล้วรูปภาพรหัสขึ้นหน้าจอครับ รหัสนะครับผมก็คือ CHAISOROZOO1 ครับผมส่วน password นะครับผม CHAISOROZOO10 ครับผม ย้ำอีกทีช้าช้าชัดๆนะครับผม รหัส ID ข้างบนนะครับ CHAIRSOROZOO1 นะครับผมส่วน password นะครับก็คือ CHAISOROZOO10 ครับผม นะครับผมใครที่ได้ไปแล้วยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าอย่าลืมเปลี่ยนรหัสนะครับนอนอย่าลืมเปลี่ยนรหัสนะครับเพราะว่าถ้าคนแรกเข้าไปแล้วคนที่2คนที่3คนที่4เนี่ยเข้าไปปุ๊บเปลี่ยนรหัสนี่จบเลยนะคนแรกอดได้เลยนะคนดูนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าลืมเปลี่ยนรหัสนะครับสำหรับ ID นี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าหรือ EP ต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับได้เวลาคา มุย